แล้วก็จะหาโอกาสบ่ฮู้ว่าจะมีโอกาสหรือบ่ไปเบิ่งเขาเจ้าอันช่วงเหือพายเหือแข่งเหือ อยู่ที่วังเวียง คุณ <laughs> คุณอภิรักษ์เพิ่นก็ พิมพ์ ภาษาญี่ปุ่นบ่บัดนี้อันนี้ เนาะมีแฮงจัง อืม อ่านภาษาญี่ปุ่นให้คุณอภิรักษ์เด้อ ภาษาญี่ปุ่นว่าเด้อเนาะลืมได้แต่อันยองฮาซิโยหั่น แค่นั้นก็บ่ฮู้แล้วเนาะ คุณอภิรักษ์เพิ่นเขียนมาอีกบัดนี้ อ่านเด้อเนาะอันนี้พระอ่านอ่านเป็นตามภาษาเด้อไม่ ไม่ ไม่ไปโอ้ ภาษาเวียดบ่อันนี้เนาะ <laughs> บ่ได้หลายภาษาเนาะคุณอภิรักษ์ เออ <coughs> คันอันป้าตองได้หลายภาษาขึ้นคือคุณอภิรักษ์นี่น่าจะดีเนาะ ดี เอออ่านว่าได้เนาะไม่ ไม่พี คาร่าดี นูโอโว โอโวเล ซิล่า <laughs> แม่นบ่เนาะ <laughs> คุณอภิรักษ์ป้าตอง เออป้าตองอัน ได้แต่ภาษาลาวนี่ อืมเนาะ ภาษาไทยนี่ได้อยู่ก็บ่เก่งเนาะ เออ คุณอภิรักษ์นี่เก่งหลายเนาะได้หลายหลายภาษาเนาะป้าตองจะได้แบบนี้เนาะเอามาไลฟ์นี่น่าจะสนุกดีอืม ได้หลายภาษานี่สนุกดี มีแฮงจากเพิ่นก็ว่า Together ปูนๆ <laughs> Together <coughs> โอ้ยเสียงรถแฮงๆนะ Together เนาะ เย็นๆแปลว่าเนาะ แปลว่าเย็นๆบ่ค่อยเวลา เป็นภาเป็นภาษาเวียดได้บ่ภาษาเวียดกับภาษาหยังน้อนี่ภาษาอัน เกาหลีบ่หรือว่าภาษา ภาษาญี่ปุ่น เย็นๆค่อยกา ซาลาซี แอน อี ซี <laughs> คาราซี แอน ซี ซี แปลว่าเดี๋ยวมีแฮงมีแฮงจังง่ายๆสิวะ <laughs> เจ้าง่ายๆสำหรับข้อยมันบ่ง่าย <coughs> ฟ้าเริ่มแจ้งออกแจ้งออกแล้วทุกคน มีแต่หมอกละมาให้เบิ่งนะมื้อนี้ ลมหนาวเด้อมีแห่งจังถือว่า แต่ว่าอันฮอดฤดูหนาวแท้ๆหั่นอันยิ่งลมพัดแรงกว่านี้เนาะต้นไม้นี่จะจะเอนมาทางอันเบื้องเบื้องเบื้องซ้ายนี่หมดแหละแต่เดี๋ยวนี้กำลังเริ่มเนาะเริ่มเริ่มเริ่มมาลมหนาวเริ่มมา แต่ว่ามาแท้ๆมาอันโอ้ต้นไม้เท่านี้ เงี่ยงโลมมาทางอันเบื้องนี้หมดเบื้องซ้ายพี่หมด <laughs> มืดตึ๊บ <laughs> มีแหงจังมืดตึ๊บ <laughs> เออเนาะคุณอภิรักษ์เก่งหลายเจ้าโอ้ได้ภาษาหลายอย่างหลายอันอืม บ่ฮู้ว่าเรียนแนวใดจึงได้หลายภาษาแท้คุณอภิรักษ์ ก็ถือว่าคนที่มีความจำดีเนาะค่อยอันค่อยได้มีแหงจังแม่นว่าจะว่าบ่ อันคือปึก คือป้าตองนี่ปึกแบบนี้เนาะเออจะบ่ได้หลาย ภาษาอังกฤษตะกี้ก็ก็เรียนอยู่หั่นล่ะก็แต่ว่ามาฮอดเดี๋ยวนี้ก็ลืมหมดบ่จำหั้นแหละ ว่าบัดนี้ได้ได้บ่ทันลึกได้บ่ทันอัน รู้บ่ทันดีเทื่อเนาะก็เลยว่าลืม ถ้าว่าบางคำ แบบว่าได้จดจำท่องขึ้นใจแล้วก็แม่น จำเลยเนาะ จำจื้อเลยแต่ว่า ก็คือเดี๋ยวนี้บางคำที่เรียนพอผ่านๆพอรู้อยู่แล้วก็มาเดี๋ยวนี้ก็ลืมหมดเลย